ต่อมาเราจะพูดถึงปัจจัยในการงอกของเมล็ด หลักๆ ปัจจัยที่สำคัญได้แก่น้ำ แก๊สออกซิเจน และอุณหภูมิ น้ำก็คือเป็นช่วยให้เมล็ดหยุดจากระยะพักตัว และช่วยให้เปลือกหุ้มเมล็ดมีความนุ่มทำให้รากแรกเกิดสามารถแทงออกมาได้ง่าย ดังนั้นก่อนที่จะเพาะเมล็ดเรามักจะนำเมล็ดไปแช่น้ำก่อนเพื่อให้เมล็ดสามารถงอกได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือแก๊สออกซิเจน ก็คือเมล็ดนั้นก็คือต้องการอากาศเพื่อใช้ในกระบวนการหายใจ เพื่อให้ได้พลังงานและสามารถงอกได้ครับ และสุดท้ายก็คือต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ต่อไปจะเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบต่างๆนะครับ ซึ่งเมล็ดก็คือเป็นหนึ่งในวิธีในการขยายพันธุ์พืชเช่นกัน แต่มีข้อเสียก็คือ พืชที่ได้อาจจะมีการกลายพันธุ์ไปจากต้นเดิมบ้างนะครับ หากเราต้องการพืชที่มีสายพันธุ์ที่เหมือนเดิม ดังนั้นเราควรเลือกใช้วิธีอื่น แต่การเพาะเมล็ดก็มีข้อดีอยู่ก็คือ พืชที่ได้จะมีรากแก้ว ซึ่งทำให้พืชนั้นมีความแข็งแรง นอกจากวิธีการเพาะเมล็ดแล้วเราอาจใช้วิธีการปักชำหรือติดตา ซึ่งแต่ละวิธีก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ และจะมีพืชบางชนิดเท่านั้นที่สามารถใช้วิธีต่างๆเหล่านี้ได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างภาพของการเพาะเมล็ด การปักชำและการติดตานะครับ วิธีการต่อมาก็จะเป็นวิธีการต่อกิ่ง ทาบกิ่ง และตอนกิ่ง เราจะเน้นสำคัญไปที่เรื่องการตอนกิ่งนะครับ การตอนกิ่งนั้นจะมีขั้นตอนก็คือการ ขั้นแรกเราจะทำการควั่นเปลือก จากนั้นลอกเนื้อเยื่อลำเลียงบริเวณส่วนนอกของเปลือกออก ได้แก่เนื้อเยื่อ ไซเลมหรือเนื้อเยื่อท่อลำเลียงอาหารนะครับ จากนั้นเราจะนำกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวพวกนี้มาห่อให้แน่นเพื่อให้มีความชื้น ทีนี้เมื่อเรา ขูดเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารออกไปแล้ว เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสง อาหารจะถูกลำเลียงผ่านโฟลเอม แต่บริเวณนี้เป็นบริเวณที่โฟลเอมถูกตัดขาดไปแล้ว ทำให้บริเวณเหนือรอยควั่นมีการสะสมอาหารปริมาณมาก และหากมีความชื้นที่เหมาะสมบริเวณนี้สามารถงอกรากออกมาได้ครับ ต่อมาเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่ เป็นวิธีการที่ทำให้ได้พืชในปริมาณมากในเวลาอันสั้น ก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยเราจะนำส่วนของพืชที่มีเนื้อเยื่อเจริญอยู่ เช่นบริเวณลำต้นตายอดหรือบริเวณยอดอ่อนพวกนี้ มาเพาะเลี้ยงในอาหารเพาะเลี้ยง หลังจากนั้นเราจะเติมฮอร์โมนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้กลายเป็นยอดและรากตามลำดับ ซึ่งมีข้อเสียก็คือเราต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมากในการ ทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เนื่องจากอาหารเลี้ยงเชื้อและฮอร์โมนต่างๆ มีราคาแพงเช่นกัน และพืชของเราต้องอยู่ในสภาพปลอดเชื้อเท่านั้น เนื่องจากหากติดเชื้อเพียงเล็กน้อยก็คืออาจจะทำให้การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเราเสียไปได้เลยครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับในการเพาะเลี้ยงพืชเศรษฐกิจที่ต้องการผลผลิตจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้นเช่น กล้วย กล้วยไม้ สักหรือปาล์มเป็นต้น
ต่อไปเราก็จะพูดถึงกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนรูปพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีในรูปของน้ำตาล โดยบทบาทนี้จะเป็นบทบาทหน้าที่ของผู้ผลิต ตัวอย่างเช่น พืชทุกชนิดจะมีบทบาทเป็นผู้ผลิตนั่นเองสำหรับวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงหลักๆก็จะมีในส่วนของน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งน้ำก็คือเป็นน้ำที่พืชดูดขึ้นมาจากดิน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พืชได้จากการแลกเปลี่ยนผ่านทางปากใบ ส่วนแสงและคลอโรฟิลล์โดยคลอโรฟิลล์มีหน้าที่เป็นรงควัตถุในการรับแสงเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยโครงสร้างที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั้น นอกจากใบแล้วอาจจะเป็นในส่วนของรากที่มีสีเขียว เช่นรากกล้วยไม้ หรือลำต้นสีเขียวของกระบองเพชรก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นสมการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ 6 คาร์บอนไดออกไซด์บวก 12 น้ำจะได้เป็นน้ำตาลกลูโคสบวก 6 แก๊สออกซิเจน และบวก 6 น้ำ จะสังเกตได้ว่าแก๊สออกซิเจนนี้มาจากกระบวนการแตกตัวของน้ำหรือกระบวนการโฟโตไลซิสนะครับ ก็คือเมื่อน้ำนั้นเกิดกระบวนการออกซิไดซ์จะได้เป็นแก๊สออกซิเจนขึ้นมาบวกกับโปรตอนและอิเล็กตรอนจากไฮโดรเจนอะตอมนะครับ อันนี้จะเป็นปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาโฟโตไลซิสหรือกระบวนการการแตกสลายน้ำเพื่อให้ได้โมเลกุลของออกซิเจนนั่นเอง หรือปฏิกิริยานี้อาจมีชื่อเรียกว่า Hill's Reaction ก็ได้ครับเดี๋ยวเขียนให้นะครับ Hill's Reaction ซึ่งคนนี้ก็คือเป็นคนค้นพบปฏิกิริยานี้นั่นเอง ต่อมาเมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้แล้ว พืชก็ต้องมีกระบวนการลำเลียงอาหาร เพื่อกระจายไปยังส่วนต่างๆของต้นนั่นเองสำหรับธาตุอาหารของพืชกับอาหารของพืชนั้นมีความแตกต่างกัน โดยธาตุอาหารคือธาตุอาหารที่อยู่ในดินและพืชดูดขึ้นมา ผ่านทางท่อลำเลียงน้ำหรือไซเลมพร้อมกับน้ำขณะที่อาหารของพืชเป็นอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง จะลำเลียงผ่านท่อลำเลียงอาหารหรือโฟลเอมนะครับ โดยธาตุอาหารของพืชมี 2 กลุ่ม หากเราแบ่งตามความต้องการนะครับ จะได้เป็นธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารหลักก็คือธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมาก เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ซัลเฟอร์ เป็นต้น ขณะที่ธาตุอาหารรองก็จะเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน เช่น โบรอน เหล็ก ทองแดง สังกะสี แมงกานีส และนิกเกิล เป็นต้นครับ อันนี้จะเป็นความสำคัญของธาตุอาหารที่มีต่อพืช หากขาดธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะมีอาการเป็นดังนี้ เนื่องจากธาตุแต่ละชนิดมีหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ไนโตรเจนมีหน้าที่ในการเพิ่มขนาดของใบและทำให้ใบมีสีเข้ม หากขาดก็คือพืชจะมีใบเล็กและใบเหลือง ฟอสฟอรัสช่วยในการติดผลและเมล็ด โอ้ยขออภัยอันนี้พิมพ์ผิดเป็นติดผมไม่เป็นไรนะครับ หากขาดก็คือใบอาจจะมีรูปร่างหงิกงอได้ประมาณนี้ ส่วนโพแทสเซียมก็คือเป็นช่วยในการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ในลำต้นและในเซลล์ของพืช แคลเซียมมีบทบาทสำคัญในการแบ่งเซลล์ แมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์เพราะว่าในโมเลกุลของคลอโรฟิลล์บริเวณ กลางโมเลกุลนั้นจะมีแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบนะครับ หากขาดแมกนีเซียมไปพืชก็ไม่สามารถสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ได้ทำให้ใบพืชมีสีเหลืองเนื่องจากขาดคลอโรฟิลล์ได้ครับ ส่วนซัลเฟอร์ก็คือเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนหลาย ๆ ชนิดนะครับ หากขาดก็คือจะทำให้ใบแก่มีสีเหลือง ธาตุอาหารบางชนิดหากขาดจะทำให้ใบแก่หรือและใบอ่อนมีสีเหลือง ขึ้นอยู่กับ คุณสมบัติของธาตุนั้นๆ หากธาตุอาหารนั้นเป็นธาตุที่สามารถเคลื่อนที่ได้ หากพืชขาดธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้ จะทำให้ใบแก่นั้นมีสีเหลืองก่อน เนื่องจากธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้จะเคลื่อนที่จากใบแก่ไปยังใบอ่อน เพื่อทำให้ใบอ่อนได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ทำให้ใบแก่นั้นขาดสารอาหารและมีสีเหลือง แต่ในกรณีธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ไม่ได้ตัวอย่างเช่น แคลเซียมเป็นต้น ทำให้เมื่อใบอ่อนขาดสารอาหาร และแต่ใบแก่ที่มีแคลเซียมอยู่แล้ว แคลเซียมก็จะไม่เคลื่อนที่ไปไหนจากใบแก่ทำให้ใบอ่อนนั้นมีสีเหลืองนั่นเอง จากภาพจะเป็นตัวอย่างของพืชใบเหลือง น้องๆอาจจะลองคิดกันได้นะครับว่าเอ้ยพืชในภาพนี้ขาดสารอาหารอะไรเอ่ย ต่อมาก็จะพูดถึงการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารของพืชนะครับ โดยธาตุอาหารและน้ำโดยปกตินั้นจะละลายอยู่ในดิน โดยพืชจะใช้โครงสร้างของขนรากในการดูดน้ำขึ้นมาเข้าสู่ท่อลำเลียงน้ำก็คือไซเลม ทีนี้พืชจะต้องลำเลียงน้ำจากรากขึ้นไปยังยอด หรือโครงสร้างต่างๆที่อยู่เหนือดิน โดยพืชบางชนิดมีความสูงที่สูงมากๆ ดังนั้น พืชจะต้องอาศัยแรง แรงหนึ่งก็คือแรงหนึ่งจากการคายน้ำซึ่งเกิดเมื่อพืชนั้นคายน้ำออกทางปากใบทำให้มีแรงดึงน้ำจากรากขึ้นไปในใบนั่นเอง ซึ่งแรงนี้เป็นแรงหลักที่พืชใช้ในการลำเลียงน้ำนะครับ ทีนี้พูดถึงการคายน้ำกันเล็กน้อย การคายน้ำนั้นเป็นการสูญเสียน้ำของพืชในรูปของไอน้ำมักเกิดที่ปากใบ แต่น้องอาจสังเกตเห็นตอนเช้าๆว่ามี หยดน้ำเล็กๆเกาะบริเวณขอบใบ อันนั้นเรียกว่ากระบวนการกัตเตชันหรือการเสียน้ำในรูปของหยดน้ำอันนั้นเกิดจากแรงดันรากนะครับ ทีนี้กระบวนการกัตเตชันมักเกิดในสภาวะที่มีความชื้นสูงหรือฝนตก สามารถพบเห็นกัตเตชันได้บริเวณขอบใบของพืชจำพวกหญ้าบริเวณ พื้นดิน ตอนเช้าๆอะไรแบบนั้นสามารถลองไปสังเกตดูได้ ทีนี้เรามาพูดถึงการคายน้ำกันบ้าง อันนี้จะเป็นโครงสร้างที่พืชใช้ในการคายน้ำนะครับ ก็คือ รูตรงนี้เราเรียกว่า ปากใบหรือสโตมา ถูกควบคุมโดยเซลล์2เซลล์บริเวณเคียงข้างเราเรียกว่าเซลล์คุมหรือกาดเซลล์ โดยเซลล์นี้สามารถเปิดปิดได้เนื่องจาก ผนังเซลล์ของเซลล์คุมนั้นหนาไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้หนาไม่เท่ากันแล้วเฮ้ยช่วยให้เปิดปิดได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน แสงจะเป็นตัวกระตุ้นให้ ปากใบเปิดหรือปิดนั่นเอง โดยแสงสีฟ้าจะกระตุ้นให้ปากใบเปิด เมื่อ พืชได้รับแสงสีฟ้าจะมีการกระตุ้นให้ปั๊มโพแทสเซียมไอออนเข้าสู่กาดเซลล์ทำให้บริเวณปากเซลล์มีความเข้มข้นของไอออนสูง จึงน้ำเกิดการออสโมซิสจากบริเวณภายนอกเข้ามาทำให้ภายในปากใบขออภัยภายในเซลล์คุมเกิดแรงดันเต่ง ปากใบจึงเปิดออก ทีนี้เมื่อพืชเสียโพแทสเซียมไอออนออกจาก เซลล์คุมแล้วก็จะทำให้ปากใบปิดเนื่องจากน้ำเกิดการออสโมซิสออกจาก เซลล์คุมนั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาดูปัจจัยที่เพิ่มอัตราการคายน้ำกันนะครับ นอกจากความเข้มแสงปริมาณมากแล้ว ความชื้นในอากาศก็เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำด้วยเช่นกัน หากความชื้นในอากาศมีน้อยหรืออากาศแห้ง พืชก็จะมีอัตราการคายน้ำสูงขึ้น ดังนั้นในช่วงฤดูแล้งที่อากาศแห้งมาก พืชอาจจะต้องมีการผลัดใบเพื่อลดการคายน้ำที่มากเกินไปนั่นเอง นอกจากนี้อุณหภูมิสูงก็สามารถกระตุ้นการเปิดปากใบได้เช่นกัน แต่หากอุณหภูมิสูงเกินไป พืชก็จะต้องปิดปากใบเนื่องจากเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำปริมาณมาก ปัจจัยต่อมาก็คือปริมาณลม หากลมแรงก็คือจะช่วยพัดความชื้นในอากาศออกไปทำให้พืชสามารถคายน้ำได้มากขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้คือปริมาณน้ำในดิน หากพืชมีน้ำในดินและพืชต้องการดูดขึ้นมา พืชจำเป็นต้องใช้แรงดึงจากการคายน้ำเพื่อดูดน้ำบริจากดินขึ้นมานะครับ ดังนั้นน้ำในดินจึงเป็นปัจจัยสำคัญ แต่หากพืชอยู่ในสภาวะน้ำท่วมขัง การดูดน้ำปริมาณมากก็คือส่งผลเสียต่อพืชได้เช่นกัน ดังนั้นหากพืชอยู่ในสภาวะน้ำท่วมขังพืชอาจจะมีการทิ้งใบเพื่อลดการดูดน้ำขึ้นมานั่นเองครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการลำเลียงอาหารของพืชนะครับ เมื่อพืชสังเคราะห์แสงได้เป็นน้ำตาลกลูโคสออกมาแล้ว พืชจำเป็นต้องลำเลียงอาหารนี้ให้ไปทั่วๆโครงสร้างของพืช โดยลำเลียงผ่านท่อลำเลียงอาหารหรือโฟลเอม ดังนั้นโฟลเอมจึงมีทิศทางในการลำเลียงทั้งบนลงล่างและล่างขึ้นบน ต่างจากไซเลมที่มีการลำเลียงในทิศทางเดียวก็คือจากรากขึ้นมายังใบครับ โดยพืชจะเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงให้กลายเป็นน้ำตาลซูโครสเพื่อทำให้สามารถลำเลียงได้นะครับ โดยการลำเลียงในโฟลเอมนะครับ จะอาศัยแรงดันน้ำจากท่อลำเลียงน้ำหรือไซเลมที่บริเวณข้างๆ ช่วยในการดันอาหารให้ไปยังส่วนต่างๆของพืชนั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ โดยจะมีในส่วนของแบบทดสอบวัดความเข้าใจที่วัดว่าเอ้ยน้องเข้าใจถูกต้องหรือเข้าใจผิดตรงไหนหรือเปล่า สามารถลองทำดูได้หาก ทำมารอบแรกคะแนนออกมาเป็นยังไง น้องสามารถกลับไปทบทวน และสามารถลองทำใหม่อีกครั้งได้ และอันนี้จะเป็นในส่วนของแบบทดสอบรวม ชุดที่ 1 จะเป็น ในส่วนของวัดความรู้ที่เรียนมา และชุดที่ 2 ก็คือจะมีการเพิ่มความยากมากขึ้น โดยข้อสอบจะเป็นแนววิเคราะห์ สังเคราะห์ และน้องจะต้องเข้าใจถึงเนื้อหาที่แท้จริงนะครับ หากทำทั้งสองชุดนี้แล้วปรากฏว่าเอ้ยคะแนนออกมาไม่ดีไม่เป็นไรน้องสามารถไปย้อนเรียนทบทวนได้นะครับ และกลับมาทำใหม่เพื่อดูว่าคะแนนมีการพัฒนาดีขึ้นหรือไม่ สำหรับวันนี้ก็คือจบไปแล้วกับการสอนเรื่องพืช เป็นไงกันบ้างก็น่าจะสนุกกันอยู่ โอเค สุดท้ายนี้น้องๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง K-VISdom Education is for All ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย